สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะพาทุกท่านมาพบกับไอเดียการทำห้องน้ำในสวนนะคะ ก็จะเป็นห้องน้ำตอไม้ที่ทุกท่านเห็นนะคะ ซึ่งด้านในเราจะทำเป็นธนาคารน้ำด้วยทำยังไงเดี๋ยวต้องพาทุกท่านไปดูแล้ว ไปกันเลยค่ะ นี่คือห้องน้ำตอไม้นะคะ ด้านในก็จะไม่มีอะไรมากค่ะ แต่ส่วนที่สำคัญที่เราอยากให้ทุกท่านดูนะคะ ก็คือนี่ เป็นธนาคารน้ำอยู่ข้างล่างนะคะ เราสามารถที่จะ อาบน้ำนะคะ ลงไปในนี้ได้เลยค่ะเนี่ย คนจะแบบโอ้โหใช้น้ำเยอะขนาดไหนนะคะ ก็ไม่มีวันที่จะล้น เพราะว่าเราขุดเป็นธนาคารน้ำข้างล่างอะค่ะ
ตรงนี้ก็คือเหมือนห้องน้ำทั่วไปเลยเนาะ
ใช่ห้องน้ำมีโถมีไอ้
มี
ที่เก็บน้ำ
เป็น shower อาบน้ำด้วย
ใช่
แล้วที่สำคัญนะครับ นี่ตรงนี้นะครับ อยากให้เพื่อนๆดูนะ โอ้ดีครับเป็นคนที่รักธรรมชาติมากเลยครับ
<laughs>
outdoor นะครับ เรียกว่าโอ้โหอาบน้ำ
ใช่ ค่ะ นั่งอาบน้ำดูดาวค่ะ เวลาที่เราก็ดูอาบน้ำใต้แสงจันทร์นะคะ
ดูดาว โอ้นะครับ
ประมาณนี้
เป็น outdoor เป็นเปิดโล่งนะครับเพื่อสัมผัสกับบรรยากาศนะครับ
ค่ะ ใช่แล้ว
ภายในเองคุณต่ายก็เนี่ยนะครับ โอ้เอาต้นไม้มาประดับได้ด้วยนะครับ
ใช่ค่ะ จะเป็นแบบไม้แบบที่แบบเป็นเขาเรียกไม้เลื้อยอย่างนี้ก็ได้นะคะ แล้วแต่เราชอบ
แล้วแต่ ครับ ข้างในก็นี่นะครับอาร์ตเป็นลายไม้เนาะคุณต่ายเนาะ
<laughs> ค่ะทำตัวนี้เป็นลายไม้นะคะ
ไม่ได้ต่อน้ำทิ้งใช่ไหมครับผม
ใช่ค่ะ เพราะว่าเราใช้เป็นธนาคารน้ำข้างล่างอะค่ะ พื้นที่ตรงนี้มันเป็นพื้นที่ที่ค่อนข้างจะมีปริมาณน้ำน้อยนะคะ เราก็เลยพยายามใช้น้ำทุกส่วนให้ประหยัดที่สุดนะคะ ดังนั้นน้ำที่เป็นน้ำทิ้งในการชำระล้างเวลาอาบน้ำของเรา แต่ก็มองว่ามันก็สามารถที่จะยังใช้ประโยชน์ได้ เผื่อว่าต้นไม้เขาสามารถที่จะดึงไปเป็นอาหารอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยตรงนี้แต่ก็เลยขุดลงไปประมาณ1เมตรนะคะ แล้วด้านล่างก็จะมีพวกหินพวกกรวด พวกยางพวกนี้ค่ะ อาจจะเป็นยางรถยนต์พวกนี้ค่ะ ก็สามารถอยู่ข้างล่างได้นะคะ แล้วเราก็เอากรวดขนาดกลาง กรวดขนาดเล็กลงไปค่ะ มันก็จะกลายเป็นธนาคารน้ำ แล้วก็ใส่กรวดเนี้ย กรวดแม่น้ำค่ะ เพื่อเพิ่มความสวยงาม
แล้วตั้งแต่ใช้งานมาเนี่ยครับอาบน้ำนานๆเนี่ยมันมีตันไหมครับ
ไม่มีค่ะ
ไม่มีท่วมเนาะมันลงหมดเนาะเพราะว่าพื้นที่ตรงนี้มันค่อนข้างจะแห้งแล้งอยู่แล้วเนาะครับ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
แล้วเนี่ยครับให้เพื่อนๆดูนะครับ ไม่แน่ใจว่าน้ำมันซึมไปแค่ไหนนะครับแต่ว่าสวนคุณต่ายนี่สวยงามมากเลยนะครับเขียวชอุ่มนะครับ
<chuckles> รกมากเลยค่ะ
โอ้โหเนี่ยนะครับ นี่นะครับ ก็ด้านหลังนี่ก็จะมีต้นไม้เป็นแนวด้วยนะครับผม
ค่ะ
นี่นะครับก็สำหรับไอเดียนะครับเพื่อนๆที่ อยากจะทำห้องน้ำสวนเนาะ
ค่ะ
แต่ว่าจริงๆห้องน้ำนี่ใช้ภายในบ้านใช้หลักการนี้ก็ได้ใช่ไหมครับคุณตาย
ใช่ค่ะใช้หลักการนี้ก็ได้เลยค่ะตอนนี้นะคะเราก็จะมาดูห้องน้ำตอไม้อีกหนึ่งตัวอย่างที่เราสร้างไว้ในบ้านสวนใจดีของเรานะคะก็เพิ่งสร้างเสร็จค่ะอาจจะยังทาสีได้ไม่ครบนะคะเราสามารถที่จะ ประดับได้
ครับ
เอาต้นไม้อะไรมาได้นะคะนี่ด้านในนะคะก็จะเป็นแบบนี
โอ้โห้ นี่นะครับ
ใช่เป็นธนาคารน้ำนะคะ
โอ้คุณตายก็ทำเป็นธนาคารน้ำเพราะว่าใช้ประโยชน์ได้เยอะที่สุดเลยเนาะ
อันนี้ ใช่ค่ะ ใช่ต้นไม้เขาก็ได้กินน้ำจากน้ำที่เราไอ้เนี่ยลงไปอะค่ะ
โอ้โห เนี่ยนะครับสวยงามมากเลยโอ้โห
เดี๋ยวรอให้เสร็จก่อนอันนี้คือยังต้องใส่สีก็ต้องขอบคุณนะคะทาง ในช่างที่มาช่วยเพราะต่ายเองก็เป็นแค่ลูกมือนะคะ
ครับ
นี่ก็จะมีต้นไม้นะคะชอบเนี่ยถ้าเราชอบแบบย้อยๆยั่วๆอย่างเงี้ยนะคะเราก็หามาวางได้เลยมันก็จะ
จ้าแล้วก็ที่สำคัญนะครับก็ยังเป็นรักธรรมชาติ
<laughs> ใช่แล้วค่ะ
open air โอ้โหนี่นะครับ โอ้นะครับแล้วข้างอันนี้คือบ้าน
แล้ว ก็ อันนี้คือบ้านตอไม้นะคะที่เราเพิ่งสร้างเราก็จะใช้จากเศษเหล็กเหลือใช้นะคะหรือว่าซื้อเหล็ก จากร้านขายของเก่ามาทำค่ะตั้งแต่การทำเป็นเสาไม้พวกนี้แต่ว่ายังไม่เสร็จนะคะได้ประมาณสัก 60% ค่ะก็ทำไปเรื่อยๆตามงบประมาณที่เรามีนะคะ
โห
เราจะใช้งบประมาณให้มันน้อยที่สุด สำหรับอิฐที่ใช้ตอนนี้ก็น่าจะอยู่ที่ประมาณ500ก้อนนะคะที่ทำ
โอ้แปลว่าใช้ต้นทุนไม่เยอะนะครับผมเสร็จแล้วเนี่ยเกษตรซอกกราวจะมาขอรีวิวให้เพื่อนๆได้ชมนะ
ใช่ค่ะ ยินดีมากค่ะเดี๋ยวถ้าเสร็จ 100% จะบอกเกษตรซอกกราวที่แรกเลยค่ะ
โอ้โหนะครับเพื่อนๆก็ติดตามได้เลยนะครับเดี๋ยวผมจะเอาบ้านตอไม้ของคุณต่ายเนี่ยนะครับ
<laughs> ค่ะ
มารีวิวให้ดูเนาะว่างบประมาณกี่บาททำยังไงเนาะโอ้โหนี่ให้ดูคร่าวๆโอ
ใช่ แล้วก็มีบันไดขึ้นด้วยนะคะสามารถขึ้นไปข้างบนได้ค่ะ
้ เอาขึ้นไปส่องดูคนอาบน้ำข้างล่างได้เลยใช่ไหมครับ
<laughs> เดี๋ยว ฝั่งนั้นเราก็จะทำเป็นตอไม้ขึ้นไปค่ะก็ไม่สามารถที่จะดูได้
อ๋อ อ๋อ
ใช่ตอนนี้ยังไม่เสร็จค่ะ
อ๋ออันนี้คือไปชี้โพรงก่อนอีกหน่อยต้องทำ
ประมาณนั้นแหละ
อ๋อนะครับ
ก็เราสามารถที่จะ ตกแต่งได้เรื่อยๆนะคะตอนนี้ก็ยังรกอยู่เพราะมันยังมีของอยู่นะคะ
ครับ ครับ เดี๋ยวถ้าแล้วเสร็จเดี๋ยวจะขอเข้าไปชมนะครับโอ้นี่
ใช่ อันนี้ก็เป็นทางขึ้น
คุณต่ายก็ใช้งบประมาณไม่เยอะเนาะก็ใช้ไม้ใช้เหล็กเนาะ
ใช่ค่ะ
ใช้เหล็ก
ใช้เหล็ก
นี่ครับผม
ขึ้นไปนะคะ
โอ้ยอยากจะเห็นแล้วเนี่ย ครับสงสัยก็ต้องมาแฝงตัวเป็นคนงานรับใช้คุณต่ายก่อนเนาะแลกคอนเทนต์อีกเนาะคุณต่ายเนาะ
<laughs> ยินดีมากเลยค่ะต้องการแรงงานมากเลย
คุณต่ายครับถ้าเกษตรซอกกราวจะมาสมัครเป็นคนงานเนี่ยไม่ทราบว่าจะพอจะได้ไหมครับหน่วยก้าน
<laughs> ยินดีมากเลยค่ะหน่วยก้านพอได้อยู่นะคะ
ครับโอ้โหนะครับเอาให้เพื่อนๆนะครับช่วยติดตามไว้เนาะ
ต้องมาเกี่ยวข้าว ถ้าหากว่าท่านใดนะคะอยากที่จะมาชมสวนก็สามารถที่จะโทรศัพท์มาสอบถามต่ายก่อนได้นะว่าอยู่สวนหรือเปล่านะคะเพราะว่าบางท่านมาก็อยากจะเจอเราเนาะ
ครับ
ก็สอบถามเข้ามานะคะ 084-197-5165 หรือทักแชททางเฟซทางไลน์มาได้ก่อนนะคะ
ครับ
จะได้เจอกัน
แล้วก็อีกช่องทางหนึ่งที่ควรติดตามก็คือ
YouTube
ครับ
ค่ะ ก็มีบ้านสวนใจดีแล้วก็ใจดี Channel นะคะ ส่วนแฟนเพจนะคะ ก็จะมีบ้านสวนใจดี แล้วก็ขายเมล็ดปอเทืองสุรินทร์ค่ะ
ในคลิปนี้นะครับเกษตรเซราะกราวก็ต้องขอบคุณคุณต่ายมากนะครับผมสวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
รับชมคลิปนี้เสร็จแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับแล้วอย่าลืมนะครับสั่นกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดทุกสาระเรื่องราวดีๆที่เกษตรเซราะกราวจะนำมาฝากเพื่อนๆอย่างแน่นอนสำหรับคลิปนี้ขอบคุณครับ